ภูเก็ตบังคับอยู่14ทำเอาจีนไม่มาแต่เกาหลีง้ออยากทำ Travel Bubble เราจะยอมเลิกบังคับไหม หัวข้อยาวเพราะว่าเป็นการเอาสองข่าวมารวมกันข่าวแรกก็คือการที่นโยบายคือออฟไม่ได้ใช้คำว่ากักนะย้ำว่าไม่ได้ใช้คำว่ากักแต่ออฟใช้คำว่าบังคับอยู่14วันไงก็ไม่ได้กักไงไม่ได้ให้อยู่แต่ในห้องไงแต่ให้อยู่ในภูเก็ตอย่างเดียวไปเกาะข้างๆก็ไม่ได้14วันคือไม่รู้จะเที่ยวอะไรแล้วนะอยู่แต่ในเกาะนั่นน่ะใช่ไหมก็ที่เที่ยวในตัวภูเก็ตเองก็ไม่ได้มีอะไรมากก็มีตามหาดต่างๆคือจริงๆคนในเกาะแล้วก็พวกเอกชนโรงแรมหรือทัวร์ต่างๆเขาไม่ได้อยากจะให้มาอยู่14แต่ว่าทางส่วนกลางนั่นแหละทางสาธารณสุขนั่นแหละไม่รู้กลัวอะไร ก็เลยอยากจะให้อยู่14แล้วทีนี้มันก็ ทำให้จีนเขาไม่มาคือออฟเข้าใจละนึกออกคือไม่ได้บอกว่าถูกนะแต่นึกออกว่าที่ก่อนหน้าเนี่ยที่เราบอกว่าเขาจะพยายามบีบเชื้อให้เป็นศูนย์พยายามรีดไขมันโควิดให้เป็นศูนย์เพื่อเตรียมจะเปิด1กรกฎาคมให้ได้ใช่ไหมออฟเดาเล่นๆว่าหนึ่งในกำลังใจของเขาเนี่ยก็คือการที่จีนเขาจะยอมมา เพราะว่าพี่ใหญ่เนี่ยประเทศเนี่ยเขาจิตตกมากเกี่ยวกับโควิดนิดนึงก็ไม่ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ศูนย์เนี่ยเขาอาจจะไม่ส่งคนมาทั้งที่คนในประเทศตัวเองก็ฉีดวัคซีนไปตั้งเยอะแล้ว แล้วทีนี้เมื่อเราบังคับอยู่14เนี่ยปัญหามันก็เกิดขึ้น ก็คือถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวของพี่ใหญ่จีนเนี่ยเขามาใช่ไหมเขาก็คืออย่างที่บอกอ่ะใครจะมาภูเก็ตในเวลานี้ก็คือต้องเป็นคนที่อยู่นานนิดนึง ทีนี้เขาก็มาอยู่เราขั้นต่ำก็ต้อง1เดือนทั้งที่ปกติประเทศนี้ส่วนใหญ่เขาจะมาสั้น คือมาน้อยช็อปเยอะ ฉะนั้นเราชอบมากเหมือนแท็กซี่ทำรอบสั้นๆแต่ทำได้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือชอบมากเลยมาน้อยซื้อเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ต้องมา1เดือนแล้วก็เวลากลับประเทศตัวเองก็อาจจะต้องไปกักต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคงยากที่จะตัดสินใจมา ฉะนั้นมีอยู่ทางเดียวคือฝั่งเนี้ยจะต้องไม่กักเพราะยังไงตอนขาที่เขากลับประเทศเขาอาจจะต้องไปกักก็ได้ฉะนั้นจะได้ชดเชยกันไป ส่วนเกาหลี ก็ตามหัวข้อก็คือพยายามจะง้อทำ Travel Bubble กับเรา ซึ่งไม่ได้ง้อเฉพาะเราอย่างเดียวง้ออีกหลายประเทศทั้งสิงคโปร์ไต้หวันเกาะกวมอื่นๆ แต่ว่า Travel Bubble ของเขาเนี่ยมันเป็นการ Travel Bubble แบบทัวร์นะ ไม่ใช่ว่าปล่อยเป็นรายบุคคลเข้ามาได้อะไรเงี้ยก็คือถ้า Travel Bubble แบบทัวร์ก็หมายความว่า มากับทัวร์ไงจะมีคนคุมเด็กๆมา ฉะนั้นก็ควรจะไม่ต้องกักตัวเช่นเดียวกันฉะนั้นไอ้มุกที่บังคับอยู่14อะไรเนี่ยก็ไม่ควรจะมี ฉะนั้นเราก็เลยจะดูว่าแล้วทางเราเนี่ยถ้าอยากได้เขามาเที่ยวเนี่ยอยากได้เกาหลีมาเที่ยวเนี่ยเราจะยอมเสียหน้าไหมทิ้งมุกกัก14ทิ้งมุกบังคับอยู่14ไปไหมในส่วนของภูเก็ตแต่ว่าถ้าเป็นส่วนอื่นจะยอมทิ้งมุกกักตัว14วันไปไหมถ้าทำไม่ได้ถึงแม้จะเป็นทัวร์ก็ไม่ยอมเลิกเรื่อง14วันก็คงไม่ได้เกาหลีมาเที่ยวอีกด้วยเช่นเดียวกัน ครับเดี๋ยวตรงนี้ข่าวทั้งสองอันจะลงไว้ใต้วิดีโอ คือตอนนี้ประเทศของเราก็คือมีการติดเชื้อรายวันมากกว่า 2,000 ขึ้นไปต่อวันใช่ไหมแต่ว่ามันมีความหวังนิดนึงในช่วงก่อนหน้านี้ที่ทางภูเก็ตก็คือที่จะมี sandbox ซึ่งบอกว่าบังคับอยู่แค่7อันนั้นก็ถือว่าพอไหว พอรับได้แต่ตอนนี้คือความหวังเริ่มดับวูบเพราะว่ากลายเป็น14แล้วใครเขาจะมา ทีนี้ที่บอกว่าพี่ใหญ่จีนเขาก็จิตตกของเขาอยู่แล้วเป็นทุนเดิมฉะนั้น ทางไทยเองก็มีเวฟ3ส่วนของจีนในบางรัฐอย่างเช่นกวางสูเนี่ยก็มีเรื่องของเดลต้าโควิดไวรัสอีกหมายถึงว่าเชื้อสายพันธุ์ใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ยที่เพิ่งจะเจอเป็นครั้งแรกเท่านั้นเองนะยังไม่ได้แพร่ระบาดอะไรมากเนี่ย ก็ตกใจแล้วก็จะปิดอีกฉะนั้นแล้วเมื่อมณฑลนี้เขาจิตตกฉะนั้นเขาก็เลยจะกัก21วันเลยสำหรับคนที่มาจากต่างประเทศที่จะเข้าสู่จีนเอ๊ะนี่เราไปเลียนแบบเขามาหรือเปล่า ก็คือเขาก็ฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้วแต่เขาก็ยังเป็นอยู่อีกเนี่ยเลยคิดเล่นๆว่าโอ้โหคงจะรู้ว่าทั้งประเทศตัวเองฉีดแต่วัคซีนหอหีบก็เลยยังใจไม่ด้านพอ คือถึงจะเป็นวัคซีนอีกยี่ห้อหนึ่งที่ไม่ใช่อันที่เราชอบฉีดอยู่ณตอนนี้ก็ตามเนี่ยนะ ประสิทธิภาพมันก็ดีกว่าแหวกๆนิดนึงอ่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถือว่าดีมากอยู่ดีอ่ะใช่ไหม ไม่ถึง 80% ส่วนอันที่เราชอบฉีดกันตอนนี้ก็แค่ประมาณ 50% แต่ไปเห็นข่าวหนึ่งนะเขาบอกว่าไอ้ที่เราชอบฉีดตอนเนี้ย ถ้าได้ฉีดเข็มที่3ไปเนี่ยภูมิจะขึ้นเร็วถึง10เท่าเลยอันนี้เวอร์เวอร์มากคือฉีด2เข็มนี่คือภูมิแบบว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินแต่พอฉีดเข็มที่3ไปปุ๊บเขาบอกจะขึ้นเป็น10เท่าเลยอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าต้องตามดูกันต่อ <laughs> อะไรจะเวอร์ขนาดนั้น เนี่ยครับก็คือมณฑลเนี่ย ก็เจอเรื่องของ Delta variant สายพันธุ์ใหม่เดลต้าเนี่ยนะในวันที่21พฤษภาเสร็จแล้วก็ล็อกดาวน์กันไปนะขนาดแบบตัวเลข perfect ขนาดนั้นแล้วก็ฉีดวัคซีนไปเยอะแล้วด้วยเนี่ย แน่นอนเขาจิตตกกันขนาดนี้แม้กระทั่งการมาตรการเลิกกักตัวอะไรของภูเก็ตเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนให้มาได้เลย เพราะว่าเขาก็ต้องคิดหนักแล้วก็คือมาถึงปุ๊บก็จะต้องบังคับอยู่จะต้องใช้เวลา ใช้เวลาอยู่ถึงครึ่งเดือน ในการกักอยู่ที่บ้านไม่ใช่ที่บ้านนะที่โรงแรมมาตรฐานชาพลัสอะไรของเขาเนี่ย ซึ่งไม่แน่ใจว่าเทียบกับของเก่าแล้วราคาจะต่างกันแค่ไหนแต่คิดว่าน่าจะถูกกว่าแต่ประเด็นมันไม่ใช่ราคาซะทีเดียวประเด็นมันก็คือการที่จะต้องอยู่แต่ภูเก็ตก่อนอย่างน้อย14วันแต่ความจริงน่าจะมากกว่า14เขาบอกว่าประเทศในเอเชียส่วนใหญ่ตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับโรคระบาด แล้วก็หวังว่าจะมาเปิดไอการท่องเที่ยวได้อีกครั้งหนึ่งในไตรมาส 4 คิดดูนะ ปีที่แล้วเนี่ยประเทศกลุ่มนี้รวมทั้งประเทศเราก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้เปิด แต่ว่าสถิติ perfect มากมาย แต่พอปีนี้ดันระบาดขึ้นมาซะอย่างนั้น แล้วก็ยังไม่เปิดอีกอยู่ดี ไม่เหมือนทางฝั่งของทางยุโรปอเมริกาที่ปีที่แล้วระบาดเยอะก็ยังเปิด ปีนี้เร่งฉีดวัคซีนกัน ระบาดน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็เปิดกันต่ออีก แล้วก็ขยายความเพิ่มนิดนึงก็คือเรื่องของที่เขาใช้ชื่อว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยคำว่า sandbox ก็คือเป็นกระบะทรายทดลองใช่ไหม ซึ่งมันก็ควรจะเป็นไปตามชื่อ ถ้าเอาตรงตัวจริงๆนะ จริงๆแล้วไม่ควรแม้กระทั่งว่าบังคับให้ฉีดวัคซีนก่อน คือถ้าฉีดวัคซีนคุณก็จะได้สิทธิพิเศษไม่ต้องตรวจโควิดก่อนเข้า แต่ถ้าคุณไม่ได้ฉีดวัคซีน คุณก็คือตรวจโควิดก่อนเข้าและอาจจะต้องมาตรวจอีก อะไรก็ว่ากันไป แต่คนที่ฉีดแล้วเนี่ยก็ไม่ควรต้องตรวจใดๆเลย อันนั้นคือ sandbox ของจริง แต่ sandbox ของเราเนี่ยถึงแม้จะ เป็นก่อนหน้านี้ที่บังคับอยู่ 7 วัน ก็ถือว่าเป็น sandbox ที่จิตตกอยู่แล้ว ว่าจะต้องฉีดวัคซีนเท่านั้น แล้วก็จะให้อยู่แต่ภูเก็ตอย่างเดียวเนี่ย ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่มันค่อนข้างจะบังคับอยู่แล้ว ถึงกระนั้นก็คือยังมีคนที่พอรับได้ 7 ก็ 7 อะไรอย่างนี้ แต่พอกลายเป็น 14 ปุ๊บ มันไม่เรียก sandbox แล้วอะเพราะว่าแม้กระทั่งฉีดวัคซีนก็ยังต้องตรวจโควิด อีกหลายรอบอีกด้วยอะไรเงี้ยตลอด 14 วันเชื่อว่าจะต้องตรวจอีกอย่างน้อย 3 ครั้ง แต่ไม่รู้ว่าเขาตรวจให้ที่โรงแรมหรือว่าต้องไปตรวจเองที่โรงพยาบาลนะ ฉะนั้นมันไม่เรียกว่ากระบะทรายทดลองแล้ว มันเรียกว่าเปิดประเทศแบบขาสั่นซะมากกว่า เพราะว่าทั้งต้องทั้งฉีดวัคซีนแล้วก็ตรวจอีกหลายรอบเนี่ย คือไม่รู้ว่าจะตรวจไปถึงไหน เพราะว่าตรวจรอบเดียวแล้วฉีดวัคซีนก็คือรู้อยู่แล้วไม่มีเชื้อ แล้วก็ข่าวที่2นะครับ เกาหลีใต้นะครับ ก็คือจะพยายาม Travel Bubble กับหลายประเทศ ก็คือจะมีทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ ซึ่ง Travel Bubble ของเกาหลีใต้เนี่ย คือถ้าตามคอนเซ็ปต์จริงๆ คือจับคู่เที่ยวทั้ง2ประเทศ หรืออาจจะเป็นรายเมืองก็ได้นะ อาจจะไม่ได้ทั้งประเทศก็ได้ อย่างเช่นถ้ารายเมืองก็อาจจะเป็นภูเก็ต หรืออะไรเงี้ยที่จะไปจับคู่เที่ยวกับเมืองอื่น อย่างเช่นโซลหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นรายเมืองก็ได้ แต่ว่าจับคู่เที่ยวก็คือคนที่มาจากทั้งสองที่ก็จะต้องไม่กักตัว แต่ว่าของเจ้านี้ก็คือเขาจะเริ่มต้นจากให้ไปเป็นทัวร์ก่อน เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขาจะไม่อนุญาตให้คนของตัวเองออกนอกประเทศเหมือนกับประเทศจิตตกอื่นๆ แต่ตอนนี้เขาจะให้ออกแบบเป็นทัวร์ได้แล้ว แต่คำว่าเป็นทัวร์ก็คือก็ไม่ต้องกักตัวนะ เพราะว่าทัวร์คือมีเวลาไม่เยอะหรอกใช่ไหม7 วันนี้ถือว่าเยอะแล้ว ฉะนั้นมาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะต้องได้เที่ยวเลย จะได้ไม่ต้องกัก แต่ทีนี้ปัญหาคือเดี๋ยวเราจะเสียหน้า เพราะว่าเรานี่ยังไงก็จะต้อง14 ไม่ว่ายังไงฉีดวัคซีนครบแล้วก็จะต้อง14 แล้วทีนี้เราจะไม่ยอมให้เขางั้นหรือ แล้วถ้าเราไม่ยอมให้เขาเขาก็ไปทำกับเจ้าอื่นก็ได้แล้วเราก็จะได้มองตาละห้อยกันไป ตามข่าวนี้ก็คือเกาหลีใต้ก็คือจะกำลังเล็งจะ Travel Bubble กับสิงคโปร์ไทยแลนด์ไต้หวันกวมแล้วก็เกาะไซปันแนะนำนะมองข้ามไทยแลนด์ไปเลยเพราะยังไงเขาไม่เลิก14หรอกเดี๋ยวมันเสียหน้าเขา คนพูดก็คือเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวของเกาหลีใต้ซึ่งก็แตกต่างจากเราเพราะของเรานี่ไม่ได้มีอำนาจอะไรเลย ก็เขาบอกว่ากับพวกประเทศที่อยากจะจับคู่เที่ยวเนี่ย ก็จะให้ไปแบบเป็นกรุ๊ปก่อน group trip นี่ไง ไปแบบเป็นกรุ๊ปก่อนก็คืออาจจะเป็นเดือนกรกฎาคมสำหรับคนที่ได้ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว ฉะนั้นถ้าเอาเรื่องนี้นะก็ลืมไปอีกได้เลยเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ยังไม่ได้ฉีดครบโดส ก็คือกว่าจะได้ครบโดสนู่นน่ะโดสที่2ก็คืออย่างเร็วก็ปลายเดือนกันยาแล้ว ขนาดคนที่ได้ฉีดตั้งแต่ที่เขาเพิ่งเปิดวันแรกๆเลยคือ7มิถุนายนเนี่ยนะกว่าจะไปฉีดอีกรอบนึงก็ปลายเดือนกันยาแล้วอะฉะนั้นของไทยนี้ลืมไม่ได้เลยแถมยังมีเรื่องของ14วันอีก แล้วนอกจากเป็นทัวร์แล้วเนี่ยเขาก็จะจำกัดว่าจะลงได้แค่สนามบินไหนด้วยอย่างเกาหลีใต้ก็จะเป็นอินชอนใช่ไหมแล้วก็อีกประเทศหนึ่งก็คือเฉพาะสนามบินนั้นหมายถึงว่าทางเข้าทางออกก็คือจำกัด แล้วทีนี้คนเกาหลีที่อยากจะออกมาเที่ยวเนี่ยก็จะต้องยินยอมที่จะมาแบบทัวร์ก่อน เหมือนเขาก็จะเข้มงวดมากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า อ่านมาคือจะเข้าเกาหลีก็น่าจะต้องกักตัวใช่ไหม แล้วอันนี้คือ จะออกก็ให้เป็นแบบทัวร์ก็แสดงว่าออกเป็นรายบุคคลก็ยังไม่ได้ แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะถ้าเป็นทัวร์เมื่อไหร่ก็คือการกักตัวก็จะต้องถูกยกเว้น ครับก็ฝันไปเลยสำหรับประเทศไทย แถมให้ไปแบบทัวร์แล้วยังไปได้เฉพาะกับประเทศที่เขามองว่าปลอดภัยเกี่ยวกับไวรัสด้วยอย่างเช่นสิงคโปร์เป็นต้นแล้วก็เกาะกวมหรือเกาะไซปันซึ่งเป็นอาณานิคมของอเมริกา เนี่ยคำว่า Travel Bubble ก็คือการอนุญาตให้ ผู้คนสามารถข้ามพรมแดนแล้วก็เดินทางได้อย่างอิสระภายในเขตที่กำหนดไว้โดยที่ไม่ต้องมีการกักตัว ก็มันจะเป็นไปได้หรือสำหรับประเทศนี้ที่ยังไงก็ต้อง14ตลอด โอ้เกาหลีก็ยังเข้มงวดอยู่เช่นเดียวกันก็คือ ถึงแม้ว่าจะได้ฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็ก่อนจะเดินทางมาก็คือโอเคมีใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิดแล้วก็จะต้องมีการตรวจแบบ RT-PCR ภายใน72ชั่วโมงก่อนเครื่องออกด้วยฉีดแล้วก็ยังต้องตรวจอีกอยู่ดีแล้วก็ถ้าสามารถทำ Travel Bubble สำเร็จได้เมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะมีเที่ยวบินประมาณ 1-2 เที่ยวบินต่อสัปดาห์ แล้วก็ต่อ1ลำก็จะมีคนประมาณ200คนที่คาดหวังว่าจะขึ้นเครื่องบินก็แน่นอนว่ามาแบบทัวร์ ก็การเริ่มต้นของเขาตอนนี้ก็คือตั้งแต่กรกฎาใช่ไหมแล้วก็เขามีเป้าหมายว่าจะมี herd immunity ภูมิคุ้มกันหมู่ภายในเดือนพฤศจิกายนแต่ของเราก็ตั้งเป้าไว้เหมือนกันก็คือธันวาคม ดูว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง ตอนแรกที่เห็นข่าวนี้เนี่ยเกาหลีใต้อยากทำ Travel Bubble กับ Thailand หรือประเทศอื่นเนี่ยก็นึกขึ้นมาได้ทันทีว่าของเดิมคือเขาเคยให้ฟรีวีซ่ากับเรา ก็ได้ถึง90วันเลยแต่ตอนนี้เท่าที่รู้คือก็ขอวีซ่าได้แต่ว่าก็ต้องไปแบบยาวนิดนึงก็คือไม่มีการให้ฟรีวีซ่าแล้วก็เลยตอนแรกนึกว่าพอ Travel Bubble สมมติกับประเทศไทยได้ปุ๊บจะไม่ต้องขอวีซ่าอีกเหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามาแบบทัวร์แบบนี้ก็จบนะครับจบก็คือเขายังไงจะยอมส่งคนมาเราฝั่งเดียวส่วนของเรานี่คือจะไม่ส่งไปให้เขาเพราะว่าของเรายังฉีดวัคซีนกันไม่ครบหรือเปล่าแล้วเราจะยอมละเว้นไอ้การกัก14วันไหมเพราะว่ามาเป็นทัวร์เนี่ยมาสั้นอยู่แล้ว ครับก็จับตากันต่อไปนะครับเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ